และนี่ก็คือคลิปที่หลายๆ คนรออยู่กับรอบนี้ สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกาต้องที่นี่ค่ะ Survivalthailand และคลิปนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยของหลายๆ คนที่ถามหาคลิปนี้กันมาเลยนะ กับ Rambolastblood นะคะ Rambo นะคะ รอบนี้ภาคสุดท้ายนะคะ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ของ Sylvester Stallone นะคะ จะต้องทราบกันดีแน่ๆเลยค่ะว่าภาคนี้เขาใช้มีดถึง 2 เล่มด้วยกันนะคะ ในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ และ 2 เล่มที่แสดงนั้นได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะกับ Rambolastblood นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมกันใกล้ๆนะคะ ว่า 2 เล่มนี้เขาสวยและแตกต่างกันยังไงนะคะ กับ Rambolastblood นะคะของ Sylvester Stallone นะคะ Rambo นะคะที่เราเห็นกันในฉากต่างๆ ในภาพยนตร์เรื่อง Rambolastblood นะคะเขาก็จะมี 2 เล่มเล่ม 2 เล่มนี้นะคะ ซึ่งความสวยงามก็จะตามภาพเลยค่ะ ตามคลิปที่เห็นเลยนะคะว่าเขาสวยงามแค่ไหนกันนะคะ เล่มซ้ายมือสีดำนี้นะคะ ด้ามดำนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ มีดทำมาจากสแตนเลส full tang หนาๆแบบนี้เช่นกันนะคะ และด้ามเขาก็เป็นพลาสติกอย่างนี้ที่เห็นนี่นะคะ บังเกอร์ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นบังเกอร์หนานะคะตำแหน่งนี้ เป็นสกรีนหรือเลเซอร์เนี่ยเป็น Rambolastblood เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างและพิเศษของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือว่าดีไซน์มีดนะคะเนี่ยคือเป็นดีไซน์มีดของเขาและตำแหน่งนี้ทำคมมาให้นะคะ เล่มกำลังน่าใช้กำลังดีนะคะ ตรงท้ายมีดนะคะตำแหน่งนี้ใช้เจาะใช้ทุบใช้ตอกได้นะคะ ร้อยเชือกพาราคอตมาให้แบบนี้นะคะ อยากให้เห็นด้ามกันชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นด้ามประกบนะคะ นี่เลยนะคะ ดีไซน์สวยงามมากเลยนะคะ จับ กำลังดีเลยค่ะ ตำแหน่งนี้กันลื่นนะคะ ถัดมาดูอีกเล่มหนึ่งนะคะของเขานะคะ เทียบกันให้เห็นนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ ความยาวรวมของมันมีอยู่ที่ 9 นิ้ว ความยาวรวมอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ความยาวรวมของเขานะคะ บังเกอร์หนาทั้งข้างบนทั้งข้างล่างแบบนี้นะคะ น้ำหนักก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ด้ามเขาเป็นด้ามประกบเหล็ก full tang หนาๆแบบนี้เช่นกันนะคะ ตำแหน่งนี้ใช้กระเทาะใช้เจาะใช้ทุบได้เช่นกันนะคะ ด้ามตรงตำแหน่งนี้เป็นทำมาจากไมกาต้านะคะทุกคน Rambolastblood นะคะ แต่ตรงตำแหน่งนี้นะคะเขาไม่ได้ทำคมมาให้นะคะ เป็นดีไซน์นะคะทำ shape เป็นดีไซน์สวยๆมาให้นะคะทุกคน ถ้าเราเทียบกันแล้วนะคะ ด้ามนี้นะคะจะ thickness หนากว่านะคะ ความหนาของใบมีดเขาจะหนากว่านะคะ นี่เลยค่ะ ท้องมีดเขาก็จะกว้างกว่ากันนิดหน่อยนะคะ กับ Rambolastblood นะคะ กับ2เล่มนี้อย่างที่เห็นคลิปของเรานะคะไม่ได้มีมาให้ได้ชมกันบ่อยๆนะคะทุกคนนะคะสวยงามมากเลยนะคะคลิปนี้น่าจะมั่นใจว่าถ้าใครเห็นมีด2เล่มนี้ คิดว่าน่าจะชอบทีเดียวนะคะลืมฝักของเขานะคะฝักเขาเป็นซองหนังควายนะคะเล่มสีดำก็จะเป็นซองหนังสีดำนะคะปั๊มแรมโบ้มาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะและอีกเล่มก็จะเป็นซองสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ มาให้อย่างนี้นะคะ กับ Rambolastblood นะคะ ราคานะคะเล่มนี้นะคะรอบนี้อยู่ที่ 9,580 นะคะส่วนด้ามสีดำนะคะอยู่ที่ 8,590 บาทนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชมกัน detail จุกๆนะคะให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะชอบเล่มไหนจะเล่มเล็กสีดำจับถนัดกระชับมือหรือจะเล่มใหญ่นะคะสีออกแทนอย่างนี้นะคะสวยๆหรือน้ำตาลที่เราเรียกกันนี่นะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ช่องทางการติดต่อ Line @Survivalthailand นะคะและติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube Survivalthailand นะคะสำหรับคลิปนี้ เชื่อว่าแฟนเพจของเรานะคะ จะต้องชอบกับคลิปนี้แน่ๆเลยนะคะเพราะว่าแอดมินเองนะคะได้สัมผัสได้จับก็ยัง ชอบเลยค่ะแอบหลงรักกับคู่นี้จริงๆค่ะและนี่ก็คือ Rambolastblood มีดแรมโบ้ภาคสุดท้ายจากซิลเวสเตอร์ สตาโลนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ